เลขเด็ดมาแล้วฮายอาภาพรเปิดเลขน้ำตาเทียนตรงกับเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง ฮายอาภรณ์เปิดเลขเด็ดน้ำตาเทียน หลังร่วมงานบุญ งานนี้คอหวยแห่เข้ามาคอมเมนต์ตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่ง งวดนี้ฮายอาภาพร เปิดเลขเด็ดน้ำตาเทียนทำบุญ งวดก่อนถูก 30 ใบ จากที่ก่อนหน้านี้ฮายอาภาพรได้เปิดเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนหลังเดินทางร่วมทำบุญ พร้อมเอาเลขมาฝากแฟนๆกันอีกด้วย ซึ่งฮายได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอและขณะกำลังสวดมนต์พร้อมแคปชั่นว่าอนุโมทนาสาธุ ติดตามดูในคลิปได้เลยค่ะ ขณะเดียวกันก็ได้มีเหล่าคอหวยแห่เข้ามาคอมเมนต์ตีเลขเด็ดกันเป็นจำนวนมากซึ่งมีเลขหนึ่งที่ตรงกับเลขของแม่น้ำหนึ่งนั่นเองคือ 20 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Bright Today